เจอกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้จะพิเศษหน่อยนะ เนื่องจากทางเพจ Thai Vanguard Club ได้โพสต์รูปภาพปริศนารูปหนึ่งลงในเพจเนาะทำให้หลายๆคนเกิดข้อสงสัยว่ารูปนี้เนี่ยมันมีความหมายอะไรกันแน่ แต่หลายๆคนก็คงออกเสียงส่วนใหญ่ไปในทางเดียวกันว่าจะเป็น Banlist ใหม่แน่ๆ ซึ่งผมก็จะมาวิเคราะห์ดูกับทุกๆคนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกัน งั้นเรามาเข้าเนื้อหากันเลยครับ ในภาพภาพนี้มีการ์ดอยู่ห้าใบ ตรงส่วนบนของภาพ และมีแว่นขยายมาขยายภาพการ์ดเหล่านี้ นี่หมายความว่าอะไร หลายๆคนก็บอกว่าสิ่งสิ่งนี้ก็คือตัวที่จะถูก limit และแบนนั่นเองครับ ส่วนตัวผม ผมก็ว่ามีความเป็นไปได้สูง แต่อีกใจหนึ่ง ผมก็คิดว่าทางเพจนะน่าจะชอบการ์ดพวกนี้ และอยากเอาแว่นขยายมาขยายภาพ จะได้ดู art ชัดๆ ให้ชื่นใจก็เป็นไปได้ครับ ส่วนมุมล่างของภาพนี้ก็จะมีการ์ดปรากฏอีกสามใบพร้อมกัน กับนกพิราบที่โบยบินเคียงข้างการ์ดเหล่านี้ แล้วก็มันหมายความว่าอะไรเหรอครับ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่ามันคือการ์ดที่จะโดนปลด limit แต่ผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราคิดดูดีๆ นกพิราบเนี่ย จริงๆความหมายของมันก็คือสันติภาพ ความรัก แล้วก็ศักดิ์ศรีครับ แสดงว่าทางเพจพยายามจะสื่อว่าการ์ดเหล่านี้เป็นการ์ดที่มีเกียรติ และจะสร้างความสงบสุข และจะนำโชคลาภมาให้กับผู้คนที่นำใส่ deck กันนะครับ เอางั้นพอแล้วสำหรับการวิเคราะห์ที่ไร้สาระของผม เรามาเข้าเนื้อหาจริงๆเถอะ ผมก็เป็นอีกคนนะครับ ที่คิดว่าภาพนี้จะสื่อถึง Banlist ในอนาคต และวันนี้ก็มาวิเคราะห์ในความคิดของผมว่า ใบไหนบ้างที่ควรจะโดน limit แบนหรือปลด limit ครับ งั้นเรามาเริ่มต้นจากการ์ดที่อยู่ใต้แว่นขยายกันนะครับ ใบแรกที่เราได้เห็นก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ก็คือลูกพี่รินเนะนั่นเองนะครับ รินเนะขึ้นชื่อเป็น stride เดียวที่ deck นูบาทามะมี ก็เพราะว่าไม่เคยเห็นเกรดสี่ใบอื่นออกมาเจอโลกภายนอกเลยครับ stride แรกก็รินเนะถ้ายังไม่ตายอีกก็ stride สองรินเนะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คงไม่มีใครรอดเกินสอง stride ของรินเนะถ้าไม่วางแผนในการเล่นนะครับ ส่วนตัวในความคิดเห็นของผมรินเนะควรที่จะโดน limit สองนะครับ คนที่เล่นนูบาทามะอย่างผมก็คงจะต้องใช้สมองในการเลือก stride ด้วยครับ งั้นเรามาใบต่อไปกันเลยนะครับ แมวน้อยเจ้าปัญหาของ clan Dark Irregulars นะครับ ตัวนี้ผมก็เข้าใจนะครับว่ามันก็เป็นการ์ดที่ให้ card advantage สูงมาก เนื่องจากการ์ดใบเดียวสามารถให้ได้ทั้ง Soul Charge Counter Charge แล้วก็จั่วนั่นเองครับ แต่ในความคิดเห็นของผมนั้น มันก็ไม่ได้จะโกงอะไรมาก แต่จะเป็นการ์ดที่เพิ่ม consistency ของ deck ครับ ใบนี้ผมว่าถ้าไม่ limit เลย ผมก็ว่าคงจะต้อง limit สอง จะดู balance สุดครับ ต่อมาก็คงเป็นบอสของแมวเหมียวนะครับ บารามสุดที่รักของหลายๆคน บารามเนี่ยกรณีเดียวกับรินเนะทุกอย่างเลยครับ ในความคิดเห็นของผมนะ stride หนึ่งก็บาราม stride สองก็บาราม ดังนั้นผมก็คงให้ limit สองเท่ากับรินเนะนะครับ จะได้ stride เป็นตัวอื่นกันนะครับ เก่งจริงผมยอมรับครับ แต่ไม่ได้เกินไปจนต้องแบนอย่างที่หลายๆคนต้องการเช่นเดียวกับรินเนะ ต่อมาก็คือ Felix ของ Royal Paladin สาย Ultimate นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าการ์ดใบนี้มี skill อยู่ว่า Continuous Effect ถ้าแวนการ์ดมี skill Brave unit นี้บวกพลัง หนึ่งพัน และจะได้รับ skill Resist และ skill สอง บอกว่า Continuous Effect Brave ใน turn ของคุณ ถ้าแวนการ์ดของคุณติดชื่อ Unmile unit แถวหน้าของคุณทั้งหมดบวกพลัง สองพัน และจะได้รับ skill Resist นะครับ ในความคิดเห็นของผมนะครับ ใบนี้ไม่ควรไปยุ่งกับมันเลยครับ มันดีอยู่แล้ว Royal Paladin มันเป็น deck ที่ต้องการ protection มาตั้งแต่ยุค Jurassic นะครับ กรณีเดียวกับตอนแกนสล็อตออกเลยครับ แจก Resist ให้กับ Blaster Blade การ์ดแบบนี้เป็นสิ่งที่ต้องการมาก ไม่ให้บอร์ดพัง และมันก็ไม่ได้ที่จะแจกใน turn คู่แข่งด้วย ผมว่าใบนี้เป็นตัวที่สร้าง balance ให้กับ balance ให้กับ deck Almighty นะครับ จะได้มีทั้งด้าน defensive และ offensive ครับ ดังนั้นใบนี้ก็ไม่ควรที่จะไป limit หรือแบนครับ ใบสุดท้าย ใต้แว่นขยายของเรานั้นก็คือ G Guard ใหม่ของเกียร์ที่เพิ่งออกในเซตสิบสี่ นะครับ ใบนี้พูดง่ายๆว่า G Guard Soul Blast หนึ่ง shield กลายเป็น สามหมื่นห้าพัน ครับ ถ้ามี G Guard แบบนี้ไปอยู่ใน deck นอก meta ก็จะถือว่าเป็นการ์ดที่ดี ช่วยพยุง deck อื่นๆ ให้รอดใน meta นี้ได้ แต่ประเด็นคือการ์ดเก่งๆแบบนี้ดันไปอยู่ใน clan ลูกเด็ก จี เอ็ม อีกแล้วสิ งั้นผมบอกเลยว่าครับ ว่าถ้าให้สมดุลคงต้อง limit หนึ่ง เพราะเนื่องจาก Heritage สามารถทำให้สามารถใช้ใบนี้ได้อีกหลายๆ ครั้ง การ limit หนึ่งคงต้องเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ งั้นพอแล้วสำหรับโซนแว่นขยายของเรา เรามาต่อกันที่โซนนกพิราบกันนะครับ ใบแรกก็คือผีน้อย stand ของ Grand Blue นะครับ ตัวนี้ผมว่าเอากลับมาได้ปลด limit ได้เลย เพราะเกมตอนนี้โดน Power Creep ไปเยอะมากแล้ว การที่ให้ Night Rose ยืน สองหมื่นหนึ่ง ใน turn คู่แข่ง ก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอย่างเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วครับ อีกอย่าง Grand Blue ตอนนี้ deck จะเสีย balance ในเรื่องของ Defensive อยู่ ดังนั้นการกลับมาของผีน้อยก็คงจะทำให้ Grand Blue เป็น deck ที่ balance ขึ้นเยอะครับ ใบต่อมาก็คือเบนอนของ Royal Paladin นะครับ เอาตามความเป็นจริงนะครับ ปลดมันได้แล้ว ถึงแม้จะทำให้ Sanctuary Guard กลับมา แต่ deck Sanctuary Guard ถึงแม้จะเก่งแต่ก็คงไม่ break meta หรอกครับ ยังไงมันก็เป็น deck ที่โดน Power Creep มามากแล้วเหมือนกัน ยังเก่งสุดก็คงกลับไปอยู่ tier สอง แต่ก็คงไม่ใช่ไปอยู่ tier หนึ่งหรอกครับ ส่วนใบสุดท้ายก็คือสาวเมลัมหรือว่าเมเลมของ deck Gear Chronicle นะครับ ใบนี้ limit หนึ่งก็ดีอยู่แล้ว อย่าเอามันกลับมาเลยครับ combo ปั๊มมือของเกียร์มันจะกลับมาอีก แค่นี้มือเกียร์ยังหนาไม่พออีกเหรอ ออราเคิลยังสู้ไม่ได้เลย โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ข้างล่างกันมาได้เลยครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย